ข้อมูลสถานะการติดตามนักเรียนนะครับ เนื่องจากพื้นที่ของบ้านปางเป๋ยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่ที่เป็นภูเขานะครับ เด็ก เป็นพื้นที่ที่บ้านจะติดบ้านแล้วก็อยู่กันหนาแน่นนะครับ ในครอบครัวอาจจะมีอยู่เป็น 10 คนนะครับ อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับ
ในการติดตามนักเรียนนะคะ โรงเรียนของเราก็ที่ปรากฏชื่อในระบบอะค่ะ ก็คือเด็กชายวิทยายุทธ ท่อศิลปะค่ะ ซึ่งเด็กนักเรียนคนนี้นะคะ ก็จบ ม.3 จากของเรานะคะ จบการศึกษาภาคบังคับของจากที่โรงเรียนปางเป๋ยนะคะ แล้วก็ไม่ประสงค์จะศึกษาต่อค่ะ นักเรียนอยู่กับคุณปู่คุณย่า แล้วก็คุณพ่อกับคุณแม่อยู่บ้านอีกหนึ่งหลังค่ะ นักเรียนช่วยผู้ปกครองประกอบอาชีพค่ะ นั่นก็คือหลักๆ ก็คือเลี้ยงวัวนะคะ เด็กเป็นคนที่ชอบเลี้ยงวัวตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้ว เราจะเห็นว่าเด็กคนนี้เขาชอบไปเลี้ยงวัวในทุกๆ วันทุกเวลาเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบไปเลี้ยงวัวนะคะ แล้วก็ณปัจจุบันเด็กก็มีวัวเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็รับจ้างเลี้ยงวัว มีความรู้ด้านเกษตรเรื่องวัวเยอะมาก ถ้าเกิดเขาได้รับการส่งเสริมที่ไปในทิศทางของงานอาชีพเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวโดยตรงได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ตอนนี้ในเบื้องต้นเราแนะนำให้สมัครเรียนต่อ กศน. ซึ่งเด็กก็รับปากค่ะ
จากที่ผมเรียนจบชั้น ม.3 มา ผมก็ได้ออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานก่อสร้าง เพราะว่าฐานะยากจน มีพี่น้องทั้งหมดสี่คน เลยจำเป็นที่จะต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำงาน ผมไม่ได้เรียนเป็นเวลา 1 ปีแล้วครับ ถ้ามีโอกาสผมก็อยากไปเรียนต่ออยู่ครับ ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ เขตพื้นที่การศึกษาน่านเขต 1 ผอ. โรงเรียนบ้านปางเป๋ย กศน. เป็นอย่างสูง ที่มอบโอกาสให้ผมกลับมาเรียนใหม่อีกครั้ง ขอขอบคุณครับ
Zoo siab ntau cov khum sawv daws tuaj kom kuv tus tub rov qab mus kawm ntawv. Tus no kuv tus xeeb ntxwv na, nws lub npe uas tom khum mas hu ua Tshaj Yub, lub kuv tis mas kuv hu ua Vaj Huab Cua no.
Nws rov qab mus kawm ntawv mas kuv zoo siab lawm, kuv zoo siab txais tos cov khoom tuaj tos tus me nyuam mus kawm kom kev txawj kev ntse xwb mas zoo siab ntau. Ua tsaug ntau lawm, nej tseem hlub txog peb cov me tub me nyuam thiab zoo siab ntau. Coj mus qhuab qhia rau kom txawj, qhov twg los kom ntse kom txawj. Kuv tseem yuav hnav thwm nej cov khoom sawv daws na. Tsis muaj dab tsi pauv tau kev zoo os. Kev zoo mas tsuas yog kev txawj kev ntse mus kawm thiaj yog zoo xwb. Ua tsaug ntau rau cov khoom sawv daws tseem tuaj txhawb nqa kuv cov me tub me nyuam thiab na. Zoo siab ntau tsis muaj dab tsi pauv tau na mas.